องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่มและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2568 ที่อาคารอเนกประสงค์สัมมนาและจัดนิทรรศการบึงบรเพ็ด อำเภอเมืองนครสวรรค์ นางสาวแก้วตามระยงเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เป็นตัวแทนพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยข้าราชการในสังกัดร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่มและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2568 โดยมีนางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ หัวหน้าส่วนราชการศาลทหารตำรวจและพสกนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมกิจกรรมดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน โดยภายในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้วางพานพุ่มจุดเทียนและต่อเทียนให้กับผู้เข้าร่วมพิธี กล่าวนำถวายพระพรชัยมงคลและเพลงสดุดีพระแม่ไทยร่วมกับผู้เข้าร่วมพิธีพร้อมกล่าว ทรงพระเจริญ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้